ต้องใช้ความอดทนขั้นสูงสุด <laughs> ถึงมีวันนี้ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยค่ะ ไม่ได้มาพูดคุยกันเลยค่ะ เนื่องจากช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ก็ยุ่งมากเลยค่ะ ทั้งงานไม้ งานสวน งานอาหาร งานเค้ก งานสอน เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวด้วย ก็เลยหาจังหวะมาพูดคุยไม่ได้เลย พอดีวันนี้ไปสอนเกี่ยวกับการทำอาหารไทยให้กับชาวอเมริกัน ก็สนุกสนานค่ะ เป็นการสอน private นะคะ ก็คือสอนส่วนตัว ตัวต่อตัวนะคะ ก็ประทับใจค่ะ ก็เลยกลับมามีจังหวะก็เลยมาพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ประมาณ 16 ปีที่มาอยู่ที่นี่ค่ะ ว่ามีประสบการณ์อะไรมั่งที่จะมาเล่าสู่กันฟัง ก็วันนี้เอาประเด็นเรื่องของการทำงานแล้วกันนะคะ แล้วก็ได้ทำหลังจากที่ขายกิจการออกไปแล้ว หลังจากที่ขายกิจการร้านอาหาร คือขายหุ้นส่วนของตัวเองออกไปทั้งหมดเนี่ยค่ะ รู้สึกโล่งมากเลยค่ะ ชีวิตเบาสบายมากเลยค่ะ มีอิสระมาก ได้ทำอะไรที่ตัวเองฝันอยากจะทำ ตั้งแต่เรื่องของการท่องเที่ยว งานสวน งานไม้ ก็ผลิตผลงานออกไปเท่าที่เห็นนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ลงคลิปอีกจำนวนมากเลยค่ะ ตอนนี้จะหนักมาในเรื่องของการทำขนมเค้ก ช่วงชีวิตหลังจากที่ขายกิจการออกไปอะค่ะ ตั้งแต่ปี 2023 นะคะ 2023 ค่ะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดในชีวิตที่เกิดมาเลยค่ะ เพราะอะไรคะ คือเรามีความพร้อมค่ะ แล้วก็สร้างฐานชีวิตค่อนข้างมั่น แต่กว่าจะถึงวันนี้ ที่มีความสุขที่สุด ได้ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความยากลำบาก ต้องใช้ความอดทนขั้นสูงสุด <laughs> ถึงมีวันนี้ได้ คืออยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ตัวเองว่า การที่เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ทางที่ดีที่สุดให้ยืนอยู่บนขาของเราเองค่ะ คือตอนที่ตัดสินใจลาออกจากราชการตอนนั้นเป็นข้าราชการอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมคะ หน้าที่การงานก็มั่นคง ดีทีเดียวค่ะ จบปริญญาโทที่มหิดลนะคะ ทางด้านการเป็นวิทยากรและนักจัดฝึกอบรม การเป็นวิทยากรเนี่ย รายได้ดีมาก แล้วก็ยังมีงานอื่นๆ อย่างเช่นการเปิดคลินิกรักษาผู้ป่วย แล้วก็งานอื่นๆอีกมากมายค่ะ รายได้บอกตรงๆว่าดีมาก แต่ทำไมต้องทิ้งเมืองไทยมา เพราะว่า อนาคตของลูกค่ะ แต่พอมาที่นี่แล้วอะค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปเลย มาที่นี่ก็คือมาใช้แรงงาน <laughs> ก็ สู้ค่ะ ไม่เคยท้อค่ะ สัปดาห์ที่2ของการมาอยู่อเมริกานี่ก็คือทำงานร้านอาหารเลยค่ะ บังเอิญโชคดีค่ะ ได้ไปเจอเชฟ มือฝีมือดีมาก นะคะ จากลอสแองเจลิส เราก็ได้เรียนรู้จากเขามาเยอะมากเลย แล้วก็มาเปิดร้านอาหาร เปิดร้านอาหารของตัวเองก็ถือว่าเร็วนะคะ มาอยู่อเมริกาแค่ยังไม่ทันเท่าไหร่ค่ะ ไม่ถึงปีค่ะ ก็ได้เป็นเจ้าของร้านอาหารแล้ว เราก็ทำเต็มที่ค่ะ จนประสบความสำเร็จและมีร้านอาหารถึง3ร้านในช่วงนั้น <laughs> ก็จะบอกว่า ไม่รู้ว่าภาคภูมิใจหรือเปล่า แต่ถ้าที่รู้คือเหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยสุดๆค่ะ ทำทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่ล้างจานจนถึงล้างส้วมค่ะ แล้วก็วันใดที่ลูกน้องไม่มาค่ะ เจ้าของร้านทำเองได้ทุกอย่างค่ะ ก็สู้ค่ะ สู้จน เหงื่อหยดสุดท้ายค่ะ และในที่สุดในปี 2023 ก็ตัดสินใจ ขายกิจการขายหุ้นส่วนของตัวเองออกหมดเลยค่ะ ในช่วงที่เราขายกิจการออกไปแล้วเนี่ยค่ะ มีคำถามว่าเราจะทำอะไร มีคนถามค่ะจะทำอะไร จะเหงาไหม ตั้งแต่ <laughs> ขายกิจการออกมาสะกดคำว่าเหงาไม่เป็นเลยค่ะ เพราะยุ่งทุกวันเลยค่ะ นอนน้อยกว่าตอนที่ทำงานประจำอีก นะคะ บางครั้งตี 3ตี 4ตื่นแล้ว แล้วก็ ทำงานจนกระทั่งบางวัน เที่ยงคืนตี 1ค่ะ ตอนนี้ก็ ประมาณตี 1ค่ะ ก็ยังไม่ได้นอนค่ะ ก็คือ มานั่งพูดคุยให้เพื่อนๆได้ ทราบว่าความเป็นมาเป็นไป ในช่วงนี้นะคะ ได้ทำอะไรไปบ้าง หลังจากที่เกษียณที่เคยบอกว่า หลังจากเกษียณแล้วจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักและมีความสุข แล้วก็ได้ทำจริงๆค่ะ ก็หลังจากที่ได้ท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ท่องเที่ยว เพราะว่าลูกชายเป็นนักบินใช่ไหมคะ ก็พาคุณแม่เที่ยวเที่ยวเยอะมากค่ะ ส่วนลูกสาวนะคะ เมื่อเราไปหาทุกครั้งลูกก็จะพาเที่ยว พาทานอาหารอร่อยๆ คือสนุกสนานนะคะ แต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันสุดโต่งค่ะ มันสนุกมาก มันสบายมาก มันก็ไม่ ได้สร้างความสุขให้กับเรานะคะ คือมันต้องสายกลางนะคะ หลังจากเที่ยวเยอะแล้วอะค่ะ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศก็กลับมาทำงานทุกวัน ในช่วงแรกๆเนี่ยทำงานไม้ค่ะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ รู้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องมือต่างๆทำสนุกมากค่ะ แต่ปรากฏว่าครอบครัว ไม่ค่อยให้การสนับสนุนในการทำงานไม้เท่าไหร่ เขากังวลนะโดยเฉพาะคุณสามีเนี่ยกังวลว่าจะพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้งานไม้จะออกน้อยค่ะ ก็คุณสามีเป็นคนทำ ไม่ได้เร่งรัดอะไร ดังนั้นเนี่ยตัวเองก็เลยหันเหมาทำงานที่ตัวเองชอบและถนัด ซึ่งเคยมีประสบการณ์เรื่องของการทำขนมเค้กมาก่อน ที่เมืองไทยเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว ก็ทำขายเยอะมากในช่วงวันหยุดวันปีใหม่อะไรพวกนี้ค่ะ ก็มีลูกค้าเยอะค่ะ คือก็เป็นคนขยันนะคะ <laughs> เป็นคนทำงานขยันมาตั้งแต่เล็กแล้วอะค่ะ แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ การพัฒนาเรื่องของการทำขนมเค้กเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นเยอะค่ะ ก็เลยลงเรียนค่ะ การทำขนมเค้ก การแต่งเค้กอะไรต่างๆ หลายหลักสูตรค่ะ มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สนุกสนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ก็ทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกโอ้โห คือเวลาไม่พออีกแล้ว <laughs> 24 ชั่วโมงนี่ไม่พอสำหรับเราอีกแล้ว ก็ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ คือเท่าที่มีเวลาที่ทำได้ จะเห็นว่าผลงานเค้กออกทุกวัน ก็คือขายบ้างแต่ไม่เยอะค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วทำแล้วแจก ให้คนที่เรารักเรานับถือ คนที่เขามีความดี หรือคนที่เรามีความรู้สึกว่าซึ้งใจ เราก็ทำให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเราพร้อมอะค่ะ เราก็อยากที่จะ ให้ณวันนี้ก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไรมากมายนะคะ แต่พอมีกินมีใช้ค่ะ คือจะบอกว่าตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ ในสหรัฐอเมริกาค่ะ เราคิดอย่างเดียวค่ะว่า จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องยืนด้วยขาของเราเองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะต้องสู้ ตอนที่ย้ายมาเนี่ยค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะว่า สามีเนี่ยเขามีสวัสดิการอะไร พอมาปีแรกลูกสาวมาเรียน คือจริงๆแล้วเขาจะจบมัธยมปลายอีกไม่กี่เดือน แต่ว่าเนื่องจากอายุของเขาค่ะ เราจะต้องเข้าอเมริกาก่อนที่จะเกินอายุดังนั้นก็เลย ให้ลูกสาวมาเรียนซ้ำ ช่วงมัธยมปลายที่นี่ เพื่อให้เขาได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น แต่พอเรามาทราบทีหลังว่าการใช้จ่ายเรื่องของการเรียนในระดับปริญญาตรีเนี่ย ต้องใช้เงินจำนวนมาก เราก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราจะต้องดึงจากเงินจากเมืองไทยมาใช้ที่เนี่ยมันไม่สมควร คือเราจะต้องไม่แตะ คือมาที่นี่แล้วจะต้องมาทำที่นี่กินที่นี่ มาหาใหม่ที่นี่ของเมืองไทยให้ทิ้งไว้ตรงนั้น เพื่อถ้ามันมีอะไรผิดพลาดกลับไปเมืองไทย เรายังมีอะไรอยู่ที่นั่น ใช่ไหมคะ ก็ไม่แตะเงินจากเมืองไทยเลยค่ะ พอมาถึงที่นี่ได้2สัปดาห์ก็เริ่มเข้าสู่กิจการร้านอาหารเลย จะบอกว่าตอนที่ย้ายเข้ามาไม่รู้เลยว่าสามีเนี่ยเขามีสวัสดิการทางด้านทหาร เขามีสวัสดิการดีมาก ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวช่วยชีวิตของเราได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลและค่าประกันต่างๆที่นี่แพงมากค่ะ หลังจากที่รู้ว่าลูกสาวต้องใช้เงินทุนในการเรียนจำนวนมากก็เลยไม่คิดว่าตัวเองจะต่อปริญญาเอกตามที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ก็คือให้ลูกก่อนนะคะ ถ้าลูกมีอนาคตที่ดีแล้วเขาประสบความสำเร็จเนี่ยตัวนั้นเนี่ยมันจะทำให้เขายืนอยู่บนขาของตัวเองได้ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ก็ไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับเราในช่วงบั้นปลายของชีวิต เพราะว่าถ้าเราอายุมากแล้วเนี่ยแล้วยังจะต้องมานั่งเป็นห่วงเรื่องอนาคตของลูกเนี่ย ความสุขอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะ ก็ให้ลูกได้เรียนจนจบปริญญาเอกเนี่ย พอเขาได้มีงานมีการทำที่ดีค่ะ แทนที่เราจะต้องไปสนับสนุนหรือว่าดูแลลูกค่ะ ตอนนี้ลูกก็มาดูแลเรา ลูกก็ดูแลเราอย่างดีมาก ช่วงชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงชีวิตที่มีความสุขที่สุดค่ะ มีความสมบูรณ์แบบที่สุดการวางแผนชีวิตสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน ตอนที่เราทำงานได้เนี่ย ควรจะมีการเก็บ เจอหลายคนที่เก็บเงินไม่เป็น พอบั้นปลายชีวิตก็ลำบากค่ะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับตัวเชฟคิตตี้เองเนี่ย ตอนสมัยที่มีร้านอาหารค่ะ มีรายได้ดีค่ะ ก็เก็บค่ะ โชคดีนะคะ ถ้าเราได้มาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาจะมีระบบของการช่วยเหลือค่ะ ในการเก็บเงินเก็บทองให้กับเราได้ดี คนที่เป็นชาวอเมริกันทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ที่จะทำเขาเรียกว่า Roth IRA หรือว่า Traditional IRA เนี่ยค่ะ คือเราสามารถที่จะนำเงินไปฝาก เราก็ไปปรึกษาที่ปรึกษาการเงิน เขาก็จัดการให้ หรือก็จะฝาก maximum ตลอดค่ะ ก็นำเงินตรงนั้นนะไปลงทุนในหุ้น เราเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ที่ปรึกษาการเงินที่เขามีความรู้ค่ะนำเงินของเราเนี่ยไปลงทุนให้เรา แล้วมันก็ได้ผลค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะ ให้กับทางบริษัทหรือว่าบุคคลที่นำเงินของเราไปลงทุนเนี่ยบ้างก็ยังคุ้มค่ะ ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ เขาจะเป็นนักวิเคราะห์ที่ มีประสบการณ์ ถึงแม้จะมีพลาดบ้างแต่ก็ไม่เยอะ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้มีความรู้มาเป็นพื้นฐานเนี่ยอยู่ๆไปลงไปในตลาดหุ้นเลยนะบางคนหมดตัวก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรเราก็จะต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนว่า เราจะไปในทิศทางไหนก็ในช่วงที่ทำงานค่ะ ก็เก็บสะสมเรื่อยมา เงินมันก็พอกพูนค่ะ มันก็จะมีทั้งเขาเรียกว่า dividend นะคะ เงินปันผลนะคะ เข้ามาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มูลค่าของหุ้นนะคะ ถ้าหุ้นดีๆอะค่ะ มันบางทีมันก็ขึ้นมาเป็นแบบ1เท่า2เท่า3เท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างมีอยู่หุ้นหนึ่งที่ลงไปอะนะคะ อันนี้พูดได้ไหม น่าจะได้เนาะ ลงในหุ้นของFB อะค่ะ JP Morgan อะไรพวกเนี้ย JP Morgan เป็นหุ้นธนาคารนะคะ ซื้อในราคา 86 ตอนนี้มันโอ้โห มันไปเป็นแบบเท่าตัวแล้วอะค่ะ เงินก็อยู่ในนั้นนะคะ มันเงินก็จะพอกขึ้นมาเป็น2เท่า3เท่า เราก็สามารถที่จะให้เงินมาทำงานให้กับเราได้นะ เวลาตอนนี้ค่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องทำงาน เงินก็ทำงานให้เราทุกวัน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะอิสระทางด้านการเงินได้ คือเกษียณได้โดยที่ไม่ต้องทำงาน นี่ไม่ได้ทำงานมา2ปีอะค่ะ ก็มีเงินไหลเข้ามาทุกเดือนนะคะ ก็มีหุ้นที่มันกระจายกันไป ปันผลแตกต่างเดือนกันไป เพราะฉะนั้นเงินก็จะเป็นเขาเรียกว่า passive income เข้ามาทุกเดือนชีวิตที่เป็นอิสระ ชีวิตที่ยังแข็งแรงอยู่ ชีวิตที่ยังทำอะไรได้เยอะก็เลยลุกขึ้นมาทำอะไรเยอะมากค่ะ สนุกมาก ช่วงนี้ก็คลิปต่างๆที่ไม่ว่าจะลง YouTube หรือว่าลงในFacebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ก็ทำด้วยความสนุกจริงๆค่ะ คือแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะค่ะ ก็คือทำแล้วเห็นมีเพื่อนดูในคลิปของเราอะค่ะ แล้วก็กดไลค์ให้เราหรือว่าคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย มันมีความสุขจริงๆค่ะ มันสามารถทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ถ้าไม่คิดว่าไม่ได้นอนแล้วร่างกายจะอ่อนแอ ก็ยังไม่อยากนอน <laughs> อยากจะทำทั้งวันทั้งคืนเลย แต่ก็ไม่ได้ค่ะ ต้องนอน เพราะฉะนั้นช่วงที่ขายกิจการมาแล้วเนี่ยก็คือเหมือนเราเกษียณนะคะ แต่ยังไม่ได้เกษียณเป็นทางการ เพราะจะเกษียณเป็นทางการได้ก็คือเราจะต้องไปทำเรื่องอะค่ะทำเรื่องทาง Social Security ค่ะเขาเรียกประกันสังคมใช่ไหมคะที่เมืองไทย เราก็จะมีเงินเข้ามาทุกเดือนค่ะ อย่างคิตตี้เองทำงานมา ก็จะมีเงินสะสมอยู่ในนั้นค่ะ ถ้าสมมติเราไปยื่นเรื่องเมื่ออายุ 62 เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เงินมาอีกก้อนหนึ่งนะคะ ก็จะได้เงินมาอีกก้อนหนึ่ง ก็จะเป็นเงินที่โอนเข้าในธนาคารของเราอัตโนมัติค่ะ ทุกเดือน อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าเป็น passive income ค่ะ คือรายได้ประจำโดยที่ไม่ต้องทำงานนะคะ เราก็ต้องทำงานนะคะ อย่างน้อย 10 ปี เก็บให้ได้ 40 เครดิตนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยเขาจะให้กำหนดสูงสุดนะคะ ไม่เกิน 4 เครดิต ถ้าเราเป็น citizen หรือว่าเป็น resident นะคะ หรือใบเขียวอะค่ะ green card นะคะ เราจะเห็นว่าชาวอเมริกันค่ะ ส่วนใหญ่จะพูดตรงไปตรงมา เขาไม่ค่อยรับทราบเรื่องของการงอนนะคะ คนไทยเราจะงอนใช่ไหมคะ คือแบบน้อยใจไม่พูดด้วย คือเขาไม่เข้าใจค่ะ แล้วเขาก็ไม่พยายามที่จะเข้าใจด้วย เคยงอนค่ะ อย่างเช่นทำคลิปแล้วเนี่ยอยากให้เขาดูอะค่ะ แต่บางคลิปอะเขาไม่สนใจเขาก็ไม่ดูค่ะ พอเขาไม่ดูเนี่ยเราก็งอนนะคะ ไม่พูดด้วยเขาก็งงอะค่ะว่าเธอเป็นอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกับเขาบอกว่า นี่เธอไม่แคร์ฉันเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็ถามไม่แคร์อะไรเหรอ ก็บอกว่าฉันส่งให้คลิปที่เธอดูอะแล้วทำไมเธอไม่ดู เขาบอกว่าก็มันเป็นคลิปที่เขาไม่ได้สนใจไม่ชอบดูตรงนั้น เขาก็บอกตรงๆค่ะ แล้วก็อธิบายต่อว่าฉันต้องการให้เธอ support ฉัน คือสิ่งที่ฉันต้องการคือมันขาดตกบกพร่องตรงไหน หรือถ้ามันดีก็ชมฉันหน่อย ฉันจะได้มีกำลังใจ เขาก็บอก อ๋อ ถ้าเธออธิบายอย่างนี้ ฉันก็จะดูให้ <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะต้องบอกเขาตรงไปตรงมาว่าเราต้องการอะไร เราก็เลยเรียนรู้ค่ะว่า ถ้ามีอะไรเราก็จะพูดกันทำความเข้าใจกัน แล้วก็บอกให้เขารู้ว่าเราต้องการอะไร ถ้าเขารักเราเนี่ยเขาจะทำค่ะ ถึงแม้เขาจะไม่อยากทำแต่เขาก็จะทำให้ แต่เราก็จะต้องดูจังหวะค่ะ ไม่ใช่ว่าพอเขาทำให้แล้วเราก็จะไม่มีขอบเขต อันนั้นก็จะทำให้เกิดความเครียดของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นการมีชีวิตร่วมกัน เราก็ต้องมีศิลปะค่ะ ในการที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข วัฒนธรรมของคนอเมริกันกับวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ยมันแตกต่างกัน เราก็จะต้องปรับตัวค่ะ ถ้าเรายืนอยู่ด้วยขาของเราเอง แล้วในขณะเดียวกันเรา support เขาได้เนี่ย เขาจะให้ความนับถือเราอย่างมากค่ะ แล้วก็ให้ความไว้วางใจ คือมันก็ไม่พ้นไปจากการที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการปรับตัว แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งไม่เอาเปรียบ พูดง่ายๆคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคนดีอะค่ะ บังเอิญเราก็คิดของเราดี <laughs> เขาก็จะ ตอบแทน เราจะดูแล เรื่องอาหารการกิน เขาก็จะดูแลเรื่องอาหารการกินตอบเรา ในปัจจุบันนี้ ไม่ค่อยได้ทำอาหารเช้าค่ะ สามีเป็นคนทำซะส่วนใหญ่ บางครั้งเราทำงานยุ่งเนี่ย เขาจะมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลย แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะไม่ทำตัวเป็นได้คืบจะเอาศอก ถึงเวลาก็จะเตรียมอาหารกลางวันให้เขา แต่ถ้าเรายุ่งมาก เขาก็ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย อย่างวันนี้ไปสอนการทำอาหารค่ะ เขาก็ไปช่วย ในช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงชีวิตที่บอก ได้เลยว่ามีความสุขมากค่ะ นอกเหนือจากความสุขคือความอิสระ อิสระทางด้านความคิด อิสระทางด้านการกระทำ เพราะกว่าจะถึงวันนี้เราได้ทำมาเยอะแล้ว ในส่วนของกลุ่มที่เราไป สอนการทำอาหารในวันนี้ แล้วก็กลุ่มของเพื่อนเราก็จะ รักษาไว้ แล้วก็ มีกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง ก็ส่วนหนึ่งค่ะก็คือจะใช้ กิจกรรมในชมรมผู้สูงอายุที่เราใช้ในเมืองไทยเนี่ย เอามาประยุกต์ใช้ด้วยก็ได้ผลค่ะ ณ วันนี้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขสนุกสนาน งานเค้กก็ดี งานสวนงานไม้ก็ไม่ทิ้งนะคะ แต่งานไม้เนี่ยอาจจะช่วงนี้ให้สามี ทำส่วนงานสวนนี่ก็จะทำอย่าง ต่อเนื่อง แต่ถึงแม้ว่าช่วงนี้ก็จะชะลอตัวลงไปบ้าง แต่ว่าก็ยังดูแลอยู่ จะหนักหน่อยก็คือเรื่องของการทำขนมเค้ก โดยเฉพาะการ ตกแต่งออกมาในสไตล์ของเรา มันจะมีความสุข ทั้งผู้ทำ นะและผู้ชมเนี่ยก็มีความสุขไปด้วย หรือว่า ก็ไปฝึกทำดีใจค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขว่าอย่างน้อยก็ได้ มีส่วนทำให้ ผู้คนและสังคมมีความสุขขึ้นมาบ้าง คิดว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็คือ ชีวิตส่วนหนึ่ง ของคุณคิตตี้นะคะ ได้ทำหลังจากขายกิจการออกไป หรือจะเรียกว่าเกษียณ จากหน้าที่การงานในช่วงนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชม วิดีโอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ถ้ามีจังหวะและมีโอกาสก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกค่ะ ดึกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ